พามาร้านกาแฟนะคะ ชื่อมอน หม่อนกระถางนะคะ ที่เชียงรายค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเชียงรายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกาแฟร้านนี้กันนะคะ ว่าน่าทานขนาดไหน
สวยไหม
สวย
ไปที่นู่นสวยกว่านี้
ที่นี่เขาเรียกอะไร ที่เชียงรายใช่ไหมคะเนี่ย ตอนนี้เชียง
ใช่ก่อนขึ้นอ่ะ
โอ้
ตอนเช้าจะบรรยากาศดีมากที่นู่น
เหรอคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาแวะใช่ไหมที่นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงรายนะคะ กำลังจะเดินหน้าไปที่ดอยจอมหมอกนะคะ เลยแวะพามาดื่มกาแฟค่ะ
นมกาแฟตรงนี้
สั่ง ไม่ได้สั่ง
นี่มันน้ำมันเป็นสีเนี่ย
เขาคงใส่อะไรหรือเปล่า นี่นะคะ ป้าย หม่อน หม่อนกระถางนะคะ มีอาหารขาย มีกาแฟนะคะ
เธอจะถ่ายรูปตรงนี้ป่ะล่ะ
ตรงนี้เป็นท้องนานะเนี่ยเนาะ อู้ ตรงนู้นเป็นภูเขานะคะทุกคน ธรรมชาติมากเลยค่ะ ทำเป็นซุ้มๆ ก็มีอาหารมีกาแฟนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ
แฟอีกแล้วเหรอไม่เอาไม่กินหรอกเอาไม่กิน
เป็นห้องแอร์ข้างใน